โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูตุ๋นทุกวันในรายการร้านบ้านเรานะคะ วันนี้หมูตุ๋นมาอยู่ที่ถนนเทสาหนึ่งค่ะ มาที่ร้านหอมจันทร์นะคะ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อว่ามีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นชื่อเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ไก่ตุ๋นเนี่ยรสชาติอร่อยเข้มข้นละลายในปากเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปตามหาคนใจดีที่รักบ้านเราอุดหนุนร้านบ้านเรากันก่อนดีกว่า ข้างในเลยค่ะ อ้าวกำลังทานอิ่มพอดีเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
น้องตุ๊กค่ะ
ค่ะ วันนี้มาใช้บริการทานอะไรที่ร้านหอมจันทร์คะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ
ถูกใจอะไรในอาหารของร้านหอมจันทร์บ้างอะคะ
เนื้อไก่เขานุ่มนุ่มดีค่ะ อร่อยดี
น้ำซุปนี่รสชาติเป็นยังไง
ก็อร่อยดีนะคะ แปลกกว่าที่อื่นดี
รักบ้านเราอุดหนุนร้านบ้านเราแบบนี้ทิพย์เคเบิ้ลทีวีขอมอบของที่ระลึกให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ชื่อเอ่อวิรวรรณหอมจันทร์นะคะ
ที่ร้านหอมจันทร์เนี่ยมีบริการด้านไหนบ้าง เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นมีครกมีส้มตำด้วยเหรอคะ
อ๋อมีค่ะมีก็จะมีเมนูเด็ดที่นี่ก็จะเป็นส้มตำทอดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อาหารที่เป็นเมนูเรียกว่าคนสั่งเยอะที่สุดขายดีที่สุดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหนคะ
เอ่อส่วนใหญ่ที่ร้านเราก็จะเป็นเอ่อเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นไก่ตุ๋นแล้วก็จะเป็นขาไก่ตุ๋นอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็มีข้าวมันซี่โครงหมูตุ๋นค่ะ
เป็นเมนูที่ดูแปลกใหม่นะคะ จุดเด่นของอาหารร้านหอมจันทร์ของเราเนี่ยคืออยู่ตรงไหนคะ
ค่ะจุดจุดเด่นของอาหารเรานะคะก็จะเป็นซี่โครงหมูเนี่ยนะคะจะนุ่มค่ะจะนุ่มแล้วก็จะไม่เหนียวส่วนน่องไก่ก็จะยุ่ยค่ะขาไก่ก็จะยุ่ยแล้วก็น้ำซุปก็จะเข้มข้นก็คือชิมก่อนปรุงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าแทบจะละลายในปากเลย
ใช่ใช่
นะคะ ค่ะ ถ้าสมมติว่าสนใจนะคะ อยากจะทานอาหารหลากหลายเนี่ย คุณผู้ชมจะมาทางไหนได้คะ
อ๋อก็คือเส้นถนนเทสาหนึ่งนะคะเอ่อตรงข้ามกับป่าไม้อะค่ะป่าไม้จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านท่านไหนนะคะ ที่สนอกสนใจค่ะ อาหารหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ จะเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวนะคะ หมูตุ๋นไก่ตุ๋นแบบที่ว่าละลายในปากเลย หรือจะชอบส้มตำรสชาติจี๊ดจ๊าดโดยเฉพาะส้มตำทอดดิฉันชอบมากนะคะ ก็สามารถแวะมาได้ค่ะที่ร้านหอมจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะ หมูตุ๋นนะคะ แล้วก็คุณพี่ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากชมรายการร้านบ้านเราย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ในแฟนเพจร้านบ้านเราทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยากจะนำเสนอ ดี ไอ วาย ในแบบของตัวเอง อยากแนะนำร้านค้าในจังหวัดกำแพงเพชร หรืออยากจะให้หมูตุ๋นนำเรื่องอะไรมานำเสนอนะคะ ก็สามารถไปแจ้งกันได้ในแฟนเพจร้านบ้านเราค่ะ อ่ะอ่ะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะคะ